อ่ะก็สวัสดีครับพบกับ ช่องกิ๊กพาเที่ยวอีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะนะครับ อ่ะวันนี้ก็ อยู่ที่จังหวัดประจวบนะฮะจังหวัดประจวบนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ลานกลางเต็นท์นะครับนะครับที่ สวยนะฮะแล้วก็ เอ่อดีนะฮะ ที่นี่มีชื่อว่าประจวบคีรีแคมป์นะฮะประจวบคีรีแคมป์นะครับ คือว่าพี่กิ๊กเนี่ยจะเดินทางไปกางเต็นท์ที่ใต้นะ ก็สไตล์เดิมก็คือว่า เออจะค่อยๆไต่จากรังสิตขึ้นมานะฮะ นะครับเอ่อพิกัดก็อยู่ที่จังหวัดสงขลานะฮะ ก็ เดินทางสักสามร้อยโลก็จะพักทีนะฮะก็จะไม่ได้ค่อยแบบเคี่ยนตัวเองแล้วก็เคี่ยนรถมากนะฮะคือเราไป เอ่อค่ำไหนก็นอนนั่นนะสไตล์พี่กิ๊กนะฮะ แล้วก็มาพักอยู่ที่ประจวบคีรีแคมป์นะฮะ อยู่ที่สามร้อยยอดนะฮะนะครับก็จากรังสิตมาก็ประมาณสัก สองร้อยแปดสิบกิโลนะฮะนะฮะที่นี่ เอ่อมาไม่ยากฮะก็คือวิ่งถนนลงใต้เนี่ยนะฮะพอเราผ่าน เอ่ออำเภอสามร้อยยอดเนี่ย ก็เลี้ยวซ้ายจากถนนหลักเข้ามาที่ประจวบคีรีแคมป์ประมาณสี่กิโลนะฮะ สี่กิโลก็ถึงถนนดีฮะแล้วก็ เอ่อที่นี่สวยนะฮะ วิวเขาแล้วก็เป็นวิวบ่อ บ่อน้ำนะฮะเพราะแถวเนี้ยคนแถวนี้เขาจะเลี้ยงกุ้งกันซะส่วนใหญ่นะฮะแต่ แต่ที่นี่คือประจวบคีรีแคมป์นี่คือบ่อเนี่ยคือเหมือนประมาณว่า ไม่ได้เลี้ยงกุ้งไม่ได้อะไรนะแต่คือเจ้าของที่เขาก็เลยมาทำเป็นลานกลางเต็นท์นะฮะนะครับนะฮะ นะครับนะฮะเดี๋ยวไปเดี๋ยวพี่กิ๊กพาไปดูดีกว่าว่าที่นี่เป็นแบบไหนนะ ที่ประจวบคีรีแคมป์นะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นะฮะนี่นะฮะ คือถ้าเราวิ่งเข้ามาเนี่ยจากถนนเนี่ยสี่กิโลนะฮะแล้วก็เลี้ยวเข้ามาตรงนี้เลยนะฮะเลี้ยวเข้ามาเลี้ยวซ้ายเข้ามานะฮะ เข้ามาก็ปุ๊บก็จะเจอนะฮะป้ายจะเขียนบอกอยู่ข้างหน้านะประจวบคีรีแคมป์นะ เข้ามาก็ เป็นบ่อซ้ายขวานะ ขี่เข้ามาหน่อยเดียวฮะประมาณจาก จากตรงเลี้ยวเข้ามาจากนี้ก็ประมาณสัก เอ่อ ร้อยห้าสิบเมตรนะฮะก็จะเข้าสู่ลานนะนี่ฮะ สู่ลานก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะนี่นะ นะครับนี่นะครับก็ มีสนามหญ้านะเป็นสนามหญ้าไปเลยนะฮะแล้วตรงนี้ก็เป็นบ่อนะฮะ นี่นะฮะเป็นบ่อน้ำวิวเขานะฮะ นะครับนี่นะฮะ นะฮะวิวเขานะฮะ ประจวบก็ต้องเขานะฮะเขาน้ำทะเลนะ เขามีเขามีน้ำ แล้วก็มีทะเลนะฮะ นะฮะนี่ฮะก็สวยนะฮะ เออที่นี่ <coughs> เจ้าของ เจ้าของพี่ค่อนข้างใจดีมากนะฮะที่ที่ประจวบคีรีแคมป์เนี่ยนะฮะ ผมเข้ามาเนี่ยผมรับรู้สึกเลยเลยว่า พี่เจ้าของที่นี่ค่อนข้างเป็นกันเองแล้วก็ใจดีมากๆนะ ส่วนที่เป็นบ่อเป็นอะไรเนี่ย เห็นพี่เจ้าของ เจ้าของ เจ้าของ เจ้าของร้านกางเต็นท์เขาบอกว่าสามารถที่จะมาตกปลาได้นะ นะฮะมีเก้าบ่อนะ ตกปลาได้ก็เอาไปเลยนะฮะก็คือจะทำอะไรกินกันแล้วแต่นะมีปลาช่อนปลาอะไรนะฮะ นะครับแต่พอดีพี่กิ๊กเลิกตกปลาไปแล้วนะก็เลย ไม่ได้เอาเบ็ดมานะนี่นะนะฮะนี่ลานกางเต็นท์โดยรอบนะ ลานกางเต็นท์ที่นี่ไม่ใหญ่นะฮะ นะฮะไม่ใหญ่นะฮะแต่เขาจะรับ คือวันละประมาณแปดเต็นท์นะฮะ รับแปดเต็นท์เองนะฮะคือพี่เจ้าของเขาต้องการด้วยว่าให้เป็นส่วนตัวแล้วก็มีพื้นที่ในการกางเต็นท์นะ นี่ฮะส่วนเมื่อกี้ก็อยู่กันตรงนี้นะฮะ เป็น เป็นเนินหญ้านะฮะตรง คล้ายๆว่าเป็น เขาเรียกอะไรเป็นเกาะ ก็จอดรถข้างล่างนะฮะแล้วก็ ดึงออนนิ่งลงมานะฮะ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะฮะนี่นะฮะ เนี่ยมาปุ๊บก็ ขี่เข้าไปตรงนี้ก็อีกหนึ่งลานนะฮะ อีกหนึ่งลานนะฮะ นะพี่กิ๊กก็เล่นกันตรงนี้นะฮะ ปักหลักกันตรงนี้เลยนะฮะนี่นะฮะประจวบคีรีแคมป์นะ นะฮะมาสองคันครับเสียนัดนะ ไม่ตื่นเลยฮะนี่รถพี่กิ๊กฮะ ที่นี่ใช้แอร์ได้ด้วยนะครับ ที่นี่ใช้แอร์เลยนะไม่เกิน เก้าพัน บี ที ยู นะ นี่นะฮะ คือก็นอนครับเย็นสบายนะ นะฮะ แล้วก็ตรงนี้อีกลานหนึ่ง อันนี้ก็ลานผู้จัดการเช่านะ นี่ อันนี้ก็เต็นท์ผู้จัดการเช่านะกลาง ก็เป็นสนามหญ้านะ เพื่อพี่น้องจะมาก็ ก็ต้องลองทัก inbox ใน ในเพจนะฮะ ประจวบคีรีแคมป์นะฮะ ว่าวันนี้ว่างไหม ยังไงแบบไหนนะฮะหรือใครชอบตกปลาก็ เอาเบ็ดมาได้นะฮะนี่นะฮะพี่เจ้าของร้านเขา ไม่ห่วงนะฮะ นี่ฮะโดยรวมสวยอะ วิวสนามหญ้านะฮะ ค่ากางเต็นท์ที่นี่คนละสองร้อยห้าสิบนะฮะ สองร้อยห้าสิบแล้วก็ เออใช้แอร์ตัวละสองร้อยนะครับนี่นะ ห้องน้ำดีครับน้ำแรงมีระบบน้ำอุ่นนะ นี่นะดูโดยรอบนะ นะ ร่มเย็นบรรยากาศเงียบสงบนะเป็นส่วนตัวมากนะ นี่นะแล้วก็เหมาะสำหรับการ มาพักผ่อนด้วยนะแล้วก็ คนที่ชอบตกปลานะฮะ ชอบตกปลาก็ เอาเบ็ดมาได้ครับ นะครับที่นี่นะฮะ พี่เจ้าของเต็นท์ค่อนข้างใจดีนะฮะ ที่ประจวบคีรีแคมป์นะฮะสามร้อยยอดนะ อำเภอสามร้อยยอดนะจังหวัดประจวบตอนล่างนะ จากรังสิตมาสองร้อยแปดสิบกิโลครับ นี่ฮะดู ห้องน้ำก็อยู่ทางนู้นนู่น ห้องน้ำอยู่ทางนู้นนะ ห้องน้ำแยกชายหญิงนะฮะชักโครกระบบน้ำอุ่นครบครับ นะฮะห้องน้ำดีมากครับน้ำแรง นะฮะ ตอนนี้พี่กิ๊กก็เริ่มเก็บนะฮะจะย้ายหมายนะ ไปจังหวัดชุมพรกันต่อนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับโอ้โห อันนี้นะวันนี้เอามอไซค์มาด้วยนะจะไปทีมอันนี้นี่อันนี้ลูกชายเราสิสวัสดีนะครับลูกสวัสดีหน่อย สวัสดีนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายด้วย ส่งจูบแหมนี่น้องขนาด ลูกชายนะฮะไอ้แสบนะฮะน้องเรซซิ่งนะฮะ อันนี้ก็ เด็กชงนะฮะเด็กชงเสียนัดเขานะ น้องเปิ้ลนะฮะเด็กชงนะ
เดี๋ยวมีคนสงสัย
เด็กชงหรือเด็กอะไรก็ไม่รู้ก็คือ ผมก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยว่า
เป็นทุกอย่าง
เออเป็นทุกอย่างอะเป็นทุกอย่างให้เสียนัดจริงๆนะฮะคนนี้นะ
แต่นะไม่ต้องทำอะไรเป็นให้ทุกอย่าง
นะครับ ไม่ได้ทุกอย่างนะฮะเดี๋ยวก็เด็กชงมั่งเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็อะไรผมก็ไม่รู้
ตัวบ้าง
ฮะ
เบอร์ตอง เบอร์ตองบ้าง
เดี๋ยวก็เบอร์ตองเดี๋ยวก็เบอร์เรียงอะไรนะฮะอันนี้ฮะน้องแอร์นะฮะนี่นะกำลังจะเก็บนะครับ
ซิ่งไม่บ่ายแล้ว
กำลัง กำลังจะเก็บฮะนี่นะฮะ นะฮะกำลังจะเก็บแล้วก็ย้ายน่าจะไปที่จังหวัดชุมพรนะ นะครับ ประจวบคีรีแคมป์นะฮะแนะนำฮะอีกหนึ่งลาน กางเต็นท์นะฮะ ที่ เอ่อใครจะลงใต้หรือจะอะไรก็แวะพักที่นี่ก่อนได้นะฮะ พี่เจ้าของค่อนข้างใจดีมากนะครับ ใจดีมากๆนะฮะ กันเองสุดๆนะครับ นะครับ นะฮะก็ นะฮะก็มาแนะนำนะฮะอีกหนึ่งลานสถานที่กางเต็นท์นะ ประจวบคีรีแคมป์นะครับ นะฮะผมจะบอกให้เลยนะฮะว่าการที่ จะมากางเต็นท์หรือที่จะมาพักผ่อนเนี่ย ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะแล้วก็ เออวิวธรรมชาติเนี่ย มันสวยจริงๆนะผมบอกเลยนะ คือมันมันมันตอบโจทย์นะสำหรับคนที่แบบ อยากจะพักผ่อนหรือว่าพา พาครอบครัวมาเที่ยวนะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย หนึ่งอากาศดีนะฮะแล้วก็ สอง เราได้พักผ่อนแบบเต็มที่สูดอากาศบริสุทธิ์นะ นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็ ช่องพี่กิ๊กพาเที่ยวก็ฝากที่นี่ด้วยนะฮะประจวบคีรีแคมป์สามร้อยยอดนะฮะ นะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่กิ๊กจะลงใต้ไปจังหวัดชุมพรนะ เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนพี่น้องได้เห็นนะว่า ที่พี่กิ๊กไปเป็นแบบไหน ลักษณะแบบไหนอีกอีกอย่างนึงก็เป็นหนึ่งช่องทางนะสำหรับ ให้เพื่อนพี่น้องสายกางเต็นท์สายพักผ่อนได้เห็นได้รู้นะ เป็นการตัดสินใจด้วยนะฮะยังไงฝากไว้นะฮะช่องพี่กิ๊กพาเที่ยวนะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ขออนุญาตเก็บของสัมภาระแล้วก็เดินทางต่อนะครับ แล้วก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับช่องพี่กิ๊กพาเที่ยวสวัสดีครับผม